การประเมินโครงการประกวด ว้าว การจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย จังหวัดอุทัยธานี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 399 หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี มีนางจันทนา พลทรัพย์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี และมีรองผู้อำนวยการ2คนคือ 1. นางสาวสุจินดามานะคอง 2. นางสาวนุชนาถจันทร์สนธิ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 60 คน บทบาทหน้าที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี จัดการศึกษานอกระบบ หรือตามอัธยาศัย แก่คนพิการตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการ จนตลอดชีวิต และจัดการศึกษาอบรม แก่ผู้ดูแลคนพิการ ครู บุคลากร และชุมชน รวมทั้งการจัดสื่อ เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ให้บริการนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการ ทั้ง 9 ประเภทความพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหา การจัดการขยะมูลฝอยภายในสถานศึกษา จึงได้มีนโยบายสร้างจิตสำนึก ด้านการบริหารจัดการขยะที่ต้นทาง การลดปริมาณขยะ การใช้ประโยชน์จากขยะ รวมถึงการรวบรวมขยะ เพื่อส่งไปกำจัดอย่างถูกต้อง โดยได้ดำเนินการจัดทำโครงการ สถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste School ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี และโครงงานนักเรียน คัดแยกสักนิด เพื่อลดมลพิษ พิชิตสิ่งแวดล้อม มีการสร้างกระบวนการรับรู้ การถ่ายทอดนโยบาย ให้บุคลากรและนักเรียน รับรู้รับทราบ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะในสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี มีหลักสูตรสถานศึกษาจำนวน 2 หลักสูตร ประกอบด้วย 1. หลักสูตรการศึกษาประถมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2566 2. หลักสูตรการพัฒนาทักษะดำรงชีวิตสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2566 ได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ 12 หน่วย 12 เดือน เพื่อให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการบูรณาการ สอดแทรกเรื่องการบริหารจัดการขยะที่ต้นทาง ในหน่วยการเรียนรู้ หัวข้อหนูน้อยรักโลก และดำเนินการจัดโครงงานนักเรียน คัดแยกสักนิด เพื่อลดมลพิษ พิชิตสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้ถูกต้องตามหลักการ 3R ได้เรียนรู้วิธีการลดการใช้ขยะ Reduce การใช้ซ้ำ Reuse และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ Recycle ซึ่งมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้สร้างความเข้าใจ เรื่องการคัดแยกขยะตามหลัก 3R โดยใช้สื่อการเรียนการสอน และฝึกปฏิบัติคัดแยกขยะในแหล่งเรียนรู้ แยก แลก รัก เพื่อให้นักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้องตามประเภท และรู้จักนำขยะกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 2. กิจกรรมการลดการใช้ Reduce ฝึกให้นักเรียนใช้แก้วประจำตัวในการดื่มน้ำทุกครั้ง เพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดขยะ 3. กิจกรรมการใช้ซ้ำ Reuse ฝึกให้นักเรียนและบุคลากรนำของเหลือใช้กลับมาใช้ซ้ำ เพื่อส่งเสริมให้รู้จักการประหยัดทรัพยากร และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. กิจกรรมการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ Recycle ฝึกให้นักเรียนและบุคลากรได้รู้จักการประดิษฐ์ และแปรรูปขยะนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ ผลงานของนักเรียน สื่อการสอนของคุณครู จากเศษวัสดุเหลือใช้ และมีการจัดการขยะจากเศษอาหาร โดยใช้ถังขยะเปียก รวมถึงการนำเศษใบไม้ ใบหญ้า เศษผัก เปลือกผลไม้ มาหมักเป็นปุ๋ยหมัก และนำกลับมาใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพ ให้กับพืชผักสวนครัว ในแปลงเกษตรวิถีพอเพียง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี ดำเนินการจัดการขยะ คัดแยกขยะ ลดการใช้ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ เป็นวิถีประจำวัน ทั้งผู้เรียนและบุคลากรทุกคน ร่วมกันปฏิบัติเป็นวัฒนธรรมองค์กร อีกทั้งยังส่งผลให้อาคารเรียน สภาพแวดล้อม มีความสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย แสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนของการบริหารจัดการขยะของสถานศึกษา